เราจะรู้ได้ยังไงเวลาที่เราออกแบบ Jewelry Collection มาแล้วลูกค้าจะชอบไหม
สำหรับนิ้งในฐานะคนทำแบรนด์มา สี่ ปีคำตอบก็คือไม่มีทางรู้ได้ค่ะ
อย่าง Collection Daylight ที่เราเพิ่งปล่อยไปเนี่ยคือนิ้งเตรียมงานหลายเดือนมากๆ แล้วก็ลังเลว่าควรจะทำไหม นี่คือเบื้องหลังทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่วันที่ออกแบบเสร็จแล้วก็ไปตรวจงานที่โรงงาน ช่วงนี้ถ้าใครตามข่าวเศรษฐกิจก็จะรู้ว่าราคาเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองเนี่ยขึ้นหนักมากๆ ซึ่ง Jewelry ของ My Style เป็นเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซะส่วนใหญ่ raw material ของเราก็เลยจะขึ้นราคาแรงมากๆ และยังมีค่า craftsmanship ของช่างซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงานที่นิ้งบอกไปว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าลูกค้าจะชอบไหมออกมาแล้วมันจะ
ซึ่งอย่าง
success หรือเปล่า มีแผนทุกอย่างแล้วแต่ไม่รู้จะทำดีไหมก็เลยขับรถไปดูสถานที่ที่เราจะออกกองค่ะว่ามันคุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่า นิ้งขับรถมาคนเดียวหนึ่งชั่วโมงนะคะ และนี่คือสิ่งที่นิ้งเห็นนิ้งแบบมันสวยมาก ตอนแรกว่าจะแบบไม่ซื้อดูอย่างเดียว ไม่ซื้อดูอย่างเดียว พอมาเห็นปุ๊บซื้อค่ะ Collection Daylight เนี่ยเราตั้งใจเล่าเรื่องความรักนะคะ เพราะฉะนั้นภาพเนี้ยคือมันถูกต้องมากๆ เหมือนหลุดมาจากนิยายรักเลย
เต็มสิบ
ร้อย
พัน
ทีมงานของนิ้งทิชาก็มาแล้วแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคุ้ม
พอเห็นแบบนี้ก็เลยโทรไป confirm กับโรงงานนะคะว่าเริ่มการผลิตล็อตใหญ่ของเราได้เลย
ตัดภาพมาที่บริษัทวันถัดไป นี่คือสีหน้าของคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะเข้าโรงพยาบาลคืนนี้ ยังมาช่วยทีมหา prop อยู่เพราะว่า prop หลายอันเนี่ยต้องเดินทางไปซื้อเอง
และใช่ค่ะดิฉัน admit โรงพยาบาลตอนประมาณตีสองตีสาม
นิ้งอาหารเป็นพิษนะคะ แล้วก็ลุกมาอาเจียนไม่หยุดจนแบบร่างกายมันขาดน้ำเฉียบพลันอย่างที่นิ้งเคยบอกเอาไว้ว่ามีแต่ลิฟต์เท่านั้นที่เอาดิฉันลง เพราะฉะนั้นวันถัดมา
ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บทำงานปั๊บ
prop หลายอันเราเป็นของสดนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องซื้อแค่หนึ่งวันก่อนออกกองไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียแล้วเดี๋ยวมันก็จะไม่ได้แบบอยู่ในสภาพที่แบบสวยที่สุดของเสร็จกลับไปที่บริษัทนะคะ
หา
ทุกคนก็คือรีบกลับไปนอนเพื่อเอาแรงในวันถัดไป
ซึ่งวันออกกองกิมมิคเล็กๆของพวกเราก็คือพวกเราใส่ชุดสีเหลืองสีน้ำตาลนะคะ เป็นธีมของ Collection Daylight เลย
ใช้เวลาในการเดินทางจากบริษัทมาถึงที่กองประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ
คืออยากจะเมาเรื่องนึงให้ฟังมากแต่มันเล่าออกกล้องไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่น่ารัก แต่ว่าตอนเช้าเรามีอุบัติเหตุเกี่ยวกับคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีการแบบ switch up
ตากล้องมาถึงแล้วนะคะ เราก็มานั่งวางแผนกันว่าวันนี้จะถ่ายยังไงบ้าง เพราะว่าวันนี้มีถ่าย outdoor ด้วยแล้วเสี่ยงจะฝนตกมากๆ เพราะฉะนั้นก็จะต้องแบบเตรียมแผนสำรองเอาไว้
และอย่างที่บอกรอบที่ สามล้านว่า collection เนี้ย Daylight เราทำด้วยความรักแล้วเราอยากจะเล่าเรื่องความรักนะคะ เพราะฉะนั้น prop ทุกอย่างคือแบบละเมียดละไมมากๆ แล้วก็ delicate กับมันมากๆ
ถ้าใครดูถึงตอนนี้คอมเมนต์หัวใจสีเหลืองมาให้นิ้งหน่อยนิ้งจะสารภาพความจริงให้ฟังว่า
Daylight Collection นะคะ ต่อให้ขายล็อตแรกหมดพวกเราก็ยังไม่ได้กำไร
นิ้งกับบิ๊กคุยกันเอาไว้ว่าเออคอลเลคชันเนี้ยที่ทำอะมันเป็นคอลเลคชันเล็กๆนะ เพราะฉะนั้นเรื่องผลตอบแทนอะเอาไว้เป็นเรื่องที่สองแต่สิ่งที่อยากจะโฟกัสที่สุดก็คือการทำ storytelling หรือการเล่าเรื่องความรักที่เราอยากจะเล่าในแบบของเรา
อันนี้อาจจะเป็นวิธีคิดในการบริหารที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่แต่นิ้งคิดว่าถ้าเกิดรอบแรกเราทำให้มันดีอะแล้วลูกค้าชอบรอบที่สองยังไงมันก็ pay back อยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่โดนใจลูกค้าลูกค้าไม่ get กับคอนเซปต์ไม่ buy ในคอนเซปต์ที่เราเล่าเราก็จะได้ไม่เจ็บหนัก และเราก็ success ในจุดที่เราอยากจะทำก็คือการเล่าเรื่องความรักในแบบที่เราอยากจะเล่า
นอกเรื่องนะคะ ออกกอง Old School Brownies มาส่งนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย
ใจคืออยากแกะทานเลยแต่ทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องรีบทำเวลาไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกนะคะ รีบออกมาถ่าย outdoor ก่อน
และนางแบบนายแบบของเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงใน reference ที่เราอยากได้ มากๆนะคะ คือเหมือนแบบเจ้าหญิงกับเจ้าชายเลย
แล้วบรรยากาศสถานที่อะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเราอยู่ในฝันนะเหมือนแบบจินตนาการสถานที่นี้ออกมาเลยแต่แบบเราเห็นมันอยู่ข้างหน้าจริงๆเห็นภาพสวยๆแบบนี้ของจริงคืออากาศร้อนมากนี่คือยืนดมยาดมแบบจะไม่ไหวแล้วหน้ามืดแต่นางแบบกับนายแบบของเราคือสู้สุดๆ
แต่
เลิกกองในเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะทำเวลาได้ดีมากๆวันนี้กองไม่เลท
แล้วก็ได้เวลามากินขนมกันค่ะซึ่งอันนี้คือ old school brownie ที่เขาทำแบบเค้กหน้านิ้งมานิ้งตกใจมากไม่เคยเห็นหน้าตัวเองในเค้กมาก่อน
ยังไม่เคยลองกิน Old School Brownie มาก่อนแล้วนี่คือครั้งแรกนะคะแบบ
อร่อยมากๆแล้วนิ้งก็เรียกทีมนิ้งมาช่วยกันกินนะคะแต่ว่าไม่มีใครกล้ากินตรงส่วนหน้านิ้งเลย
ถึงออฟฟิศประมาณสองทุ่มนะคะแล้วเราก็พาทีมเราไปทานข้าวกันต่อ
ปิด vlog แล้วก็ยังไม่รู้ว่าลูกค้าจะชอบไหมแต่ว่าก็ดีใจมากๆที่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วค่ะ